ตบเรียงบล็อกเรียงเรียงเพลียงพลอก ตบเรียงบงเรียงบล็อกเรียงเรียงลวงเข่ง โอ้ รู้จักหลวงเข่งกันเว้ย โอ้ ดังถึงต่างประเทศไปเลยนะหัวเข่งเรา ตบเรียงบลองเรียงบลองบลองบล็อกเล็กบล็อกบล็อกเล็กบล็อกนกนกลงเล็กเย็นนกลงหัวจุกมาเบรก ฟังไม่ตกนี่ เอ้ย ช่องอื่นวะ เลยโมอิรัก อิรักนูโกเศรษฐีน้ำมัน อัสสลามุอะลัยกุม อับลบลาสบลาส เหนียวไก่ทอด อ๋อ โมอิสลามจริงแล้วกันเหนียวไก่ทอด อับลีข้าวหมกไก่ อับลี โดบีวัดคูหา อะไรกันดิดอันนองยอ อับลีบฮาบิฮาลูเลาะ อับลีฮาลูลิ ดาลูเลาะ ไอ้คนยิงตะกี้ไม่ล้างโมงลูละ โอ้ ฟังออกมั่งเว้ย เพราะว่าช่องแขกก็ตึง อับลีบลีบลีอับลีอิรักบลีสักดำ อับลีบาฮาบลีฮา อย่าเจ้า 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 ไอ้เอิญไม่รู้ลาดตาตองว่าอย่างนี้เลย ได้ยินแต่เขาตา เตือนตั้งลาด หวังจ้อยก็ได้ยินแต่เขา นาหู เตือนตั้งกูห้าแล้ว เดี๋ยวโทรทัศน์บ้านเราว่าเท่งนะ เออ เลยช่องบ้านเราก็ได้ ช่อง 7 สีก็ได้ ช่องอะไรก็ได้
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดของรายการในช่องเจ็ดสีประจำวันนี้ ช่วงเช้าๆ ท่านจะได้พบกับรายการธรรมะ รายการธรรมะและอรุณจะได้พบกับพระนักเทศน์ชื่อดังที่จะมาบรรยายธรรมในหัวเช้าๆ หลังจากนั้นจะเป็นข่าวพยากรณ์อากาศ หลังจากจบข่าวพยากรณ์อากาศก็เป็นข่าวการเมือง และข่าวเศรษฐกิจตามลำดับต่อไป ตอนนี้พร้อมแล้ว ช่วงเช้าพบกับรายการธรรมะรับอรุณ เชิญรับชมได้เลยครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย เป็นประจำทุกๆเช้า พบกับรายการธรรมะรับอรุณ รับหน้าที่บรรยายธรรมโดยอาตมาหลวงพี่กา กาโตะกาเจี๊ยบ โอ้ กาโตะทึกแล้วเนี่ยนะ อ๋อ นี่กาเจี๊ยบ สำหรับหัวข้อธรรมะในการบรรยายวันนี้จะบรรยายเรื่องของธรรมะกับความรัก รักกันไว้สิโยม รักพ่อ รักแม่ รักหมา ตากลิบ คนเราเกิดมาต้องมีความรักกันนะโยมนะ รักแล้วต้องมีความกตัญญู รักคุณพ่อคุณแม่ก็มีความกตัญญู ผัวรักเมีย เมียรักผัวก็ต้องมีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะโยมนะ วันนี้อาตมาก็มีหัวข้อในการบรรยายธรรมเพื่อความห่วง ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล ออกโทรวีอยู่โยมเออ ให้โยโทรวีแน่ พอลงอีแรงไม่โทรก็อยากวิทาทัด ไม่อ้อนเดี๋ยวออกโทรทัศน์นี่แก นั่นนะโยมเนี่ย เจ้าอาวาสแหลงอยู่นี่โยม อ๋อ มนต์พระ ก็เผาต่อได้ยา โอ้ ตายหลายวันแล้วนะ ทางไปหานบายดี โอ้ กันลูกรังไม่ได้ไปเว้ย แล้วพระวัดคูหาโยมนะ โทรหาอาจารย์สมพรโด อาจารย์ไม่ว่าง ไม่ว่าง นี่ก็เจิญมาออกโทรทัศน์อยู่นี่ โอเค โอเค ในงานแกงเลยอ่ะ โอ้ แกงวัว เสียดายควันก็ทุนเสียแล้ว โอเค โอเค จ้า จ้า บ๊ายบาย ชุบชุบ ฟังธรรมะกันต่อนะโยม คนเรามีความรักได้ทุกเมื่อ เหมือนครูอาจารย์และมีลูกศิษย์ ลูกศิษย์เกิดความศรัทธาในตัวอาจารย์ก็มีความรัก กตัญญู ขออนุญาตรอบสอง ฮัลโหล หลวงพ่อ อย่าโทรมา กำลังออกทีวี ไม่ต้องเลยนะหลวงพ่อ ถ้าวางสายใส่จะตามไปด่าให้ถึงวัดเลย คอยดู โอ้ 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 อย่าพนันเลย หลวงพ่อ จ้า บอกว่าปีใหม่จะมาหา ทำไมไม่ยอมมาหาหนูล่ะ นี่สงกรานต์มันจะเลยแล้วนะเนี่ย ตอนปีใหม่บอกว่าจะมาก็ไม่มา หนูบอกว่ามาไม่เป็นไร ไม่มาก็ได้แต่ให้โอนเงินมาให้ 5,000 บาท นี่รอจนถึงสงกรานต์แล้วยังไม่ได้เลย 5,000 บาท ไม่ได้สวดผีหลายวันแล้ว ตังค์หมดยามแล้ว ไม่รู้ใจใครแม่ตายเลยมั้งนี่ ไม่ได้เทศน์ไม่ได้สวดเลย ไม่ต้องเลยนะหลวงพ่อ หนูไม่มีเงินแล้วนะเนี่ย ยืมใครมั่งก่อนได้ไหมหรอ ไม่มี หลวงพ่อ จ้า หนูไม่สบายอะ ก็ตายซะสิ จะได้ไม่เป็นภาระ หลวงพ่ออย่าพูดเล่นนะ หลวงพ่อ จ้า วางก่อนเพื่อบัตรสีคนนะ ไม่เอา ไม่วาง แล้วแกดื้อจ้ะ ใส่พาโลพันนี้แล้วอ่ะ ไม่เอานะ อย่าวาง เดี๋ยวออกรายการเสร็จก็โทรกลับ หลวงพ่อ จ้า หนูประจำเดือนมาเนี่ย ยังไม่มีตังค์ซื้อผ้าอนามัยเลย เอาพดพร้าวอุดไว้ก่อน ขอเจริญพร
นี่จบไปแล้วนั้นคือรายการธรรมะรับอรุณนะ ต่อไปจะเป็นข่าวพยากรณ์อากาศ ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ได้รับเกียรติจากการรายงานข่าวโดยคุณสรเนย น้องชายของคุณสรยุทธจากช่อง 3 นะฮะ มารายงานข่าวอากาศ ตอนนี้พร้อมแล้ว พบกับข่าวพยากรณ์อากาศครับ
โอ้ น้องบ่าว ไอ้จริงดู โอ้ น้องบ่าวกูออกโทรทัศน์แล้วดู ไอ้น้องบ่าว ไอ้น้องเนย นี่ไปน้อง นี่น้อง นี่ไปน้องนี่ กาดูเหล่า มึงกาดูเหล่า ไอ้นู้นก็ส่งมาแต่กรุงเทพฯ มึงนั่งอยู่กาดิด มึงไม่รู้เรื่องเพื่อกับโทรทัศน์นะ เนยอยู่ในห้องส่ง นี่น้องบ่าว นี่ไปน้อยน้องนี่ ไอ้เนยน้อง ไอ้เนย ครับผม เห็นยังได้ยิน โอ้ เลยขาดทุน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ต่อไปนี้จะเป็นข่าวพยากรณ์อากาศ ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้เป็นการรายงานข่าวโดยตรงจากกรมอุตุนิยมวิทยา ไม่ปักขี้กูว่า ท่านกรมอุตุ ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ สภาพอากาศบริเวณประเทศไทย เหนือสะดือขึ้นไปไม่มีคลื่น ใต้สะดือลงมาเอือดกันหลายคนแล้ว ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ได้รับการรายงานเขตพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขณะนี้ลมมอเตอร์ไซค์ ลมมรสุมใช่ไหม มึงอย่าทำเต้านะ ไอ้เนี่ยมันเข้าใจนะ สุมกับใส่เครื่องหาปลาเหมือนกันเพลงเนี่ย อย่าไปทำเต้า ขณะนี้ลมมอเตอร์ไซค์ได้พัดผ่านมาจ่อบริเวณปากอ่าวของอำเภอกาญจนดิษฐ์อยู่แล้วสองหน่วย แต่ไม่สามารถเข้ามาบริเวณปากอ่าวได้ เนื่องจากว่าปากอ่าวมาแลหนังลุงวัดคูหาในค่ำคืนวันนี้ ต้องรอให้เวลาหนังเลิกประมาณเที่ยงคืนหรือแค่ตี 1 ปากอ่าวจะหลบไปนอนที่บ้าน อาบน้ำทาแป้งประไขจิ้งจก เข้าไปนอนในมุ้ง พอเข้าไปนอนในมุ้งแล้วได้เวลาลมมอเตอร์ไซค์พัดเข้าพัดออก พัดเข้าพัดออก พัดเข้าพัดออก เข้าเข้าออกออกอยู่สักประมาณ 30 นาที จะเกิดน้ำท่วมบริเวณปากอ่าว ปริมาณน้ำวัดได้พอเอื้อดๆ ครับ จบข่าวพยากรณ์อากาศ สำหรับพื้นที่ของประเทศไทยวันพรุ่งนี้ครับ รายงานข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วไปตกทางทิศตะวันตก ขึ้นป่าใดตกป่าใดอย่าไปทำท่าวครับ เรื่องของวันไม่ใช่เรื่องของเรา มาประกาศตำปลีดเลย จบข่าวพยากรณ์อากาศ ขอขอบพระคุณมายังผู้สนับสนุนในช่วงของข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ ขอขอบพระคุณมายังยาดมท่านเจ้าคุณ ยาดมท่านเจ้าคุณบรรจุในหลอดหัวแดงแพลบ เหมาะสำหรับแม่ม่ายพกติดตัวขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ยาดมท่านเจ้าคุณเป็นเจ้าของเดียวกับยาน้ำเบบี้ดอล แม่ม่ายที่จะพกยาน้ำเบบี้ดอลขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ เวลาจะดื่มไม่ต้องเขย่าขวดนะฮะ นอนให้แน่งๆ เพราะขวดจะเขย่าท่านเองครับ จบข่าวพยากรณ์อากาศ ลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ที่จบไปแล้วนั้นคือข่าวพยากรณ์อากาศ ต่อไปจะได้พบกับข่าวการเมือง วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอดีตประธานสภา มาพบปะกับพี่น้อง ทางช่องเจ็ดสีในคืนวันนี้ ตอนนี้ท่านอดีตประธานสภา ท่านชวน หลีกภัย ตอนนี้มารออยู่แล้ว เชิญพบกับท่านชวนได้เลยครับ
สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ชาว ประเทศไทยทุกคนนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ หลังจากที่ยุบสภาไป ก็เตรียมตัวในเรื่องของการเลือกตั้ง พี่น้องชอบพรรคหนึ่งพรรคใดก็เลือกกันได้ตามความชอบใจ
ช่วงนี้พรรคไหนมาแรงครับท่านอดีตประธานสภาครับ
พรรควัดจ้ะ
ทำไมพรรควัดมาแรงครับ
ว่าไม่ต้องเสียค่าเช่านะฮะ สาดกับหมอนยืมเจ้าอาวาสเราจะได้นะฮะ ก็ไม่ต้องเสียเบี้ยพรรควัดสบายสุดนะฮะ ช่วงเวลานี้พี่น้องชาวภาคใต้ก็น่าเห็นใจ เพราะเนื่องจากว่าที่กระผมเดินทางไปภาคใต้ช่วงนี้ปรากฏว่ามองสองข้างทางเห็นยางตายหมดแล้วนะ
ท่านครับ
ว่าไงจ๊ะ
ไม่ใช่ยางตายครับ
แล้วทำไมมันใบเหลืองแล้วมันกิ่งโรนหมดแล้ว
อ๋อยางผลัดใบครับ
อ๋อ เข้าใจผิดไงโต คิดว่ายางตาย ก็มาพบปะกับพี่น้องแค่นี้นะครับเลือกพรรคไหนชอบพรรคไหนใส่ได้ตามความชอบใจ วันนี้ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันเครื่อง
อ๋อกลับเครื่องบินนะครับท่านอดีตประธานสภาครับท่านชวนครับกลับเครื่องบินใช่ไหมครับ
เมียสั่งซื้อเครื่องแกงส้มจ้ะ
ยังตั้งฟรี
เอาไปเก็บก่อนนะนุ้ยนะนูถูกเข้าไว้หน่อยเจ้าชายมาเร็ว
มาเร็ว
นูไม่รู้แกมีธุระด้วยแล้ว
เอาไปเก็บก้อนคืนท่านอาจารย์สมโพธิก้อนโทรทัศน์เอาไปไว้ก่อน เชิญเจ้าชายได้ทางนี้พระเจ้าค่ะไม่ทราบว่ามีเรื่อง เร่งด่วนอะไรครับผมกับนายเถงพร้อมแล้วครับตรงนี้ครับเชิญเจ้าชายกับน้องบุษบาครับ
เห็นพี่นุ้ยกับพี่เท่งเนี่ย นั่งพูดคุยกันสนุกสนานเลยนะฮะติดตามข่าวสารบ้านเมืองดีเหลือเกินแต่ก็มีข่าวอีกอย่างหนึ่งพี่นุ้ย
ปันเพื่อกับเจ้าชายครับ
คือตอนนี้ฮะ เด็กพ่อเนี่ยให้ทางนครไซบุรีประกาศติดตามตัวผมกลับแล้ว และวันนี้ตัดสินใจว่าจะชวนพี่หนูนุ้ยกับพี่เท่งขึ้นไปลาท่านอาจารย์ค่ะ กราบลาท่านอาจารย์และจะพาหนูดวงเดือนไปสู่นครไซบุรีด้วยวันนี้
อ๋อน้องตั้งใจว่าไปลาท่านอาจารย์
ครับไม่ทราบว่าท่านอาจารย์นั่งวิปัสสนาตอนนี้ไม่รู้จะสะดวกหรือเปล่า
หน้าวัดแกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วขับรถขึ้นไปหาบนกุฏก่อนต่อเดี๋ยวใจ นะถึงบอกอาจารย์สักคำก่อนที่จะเดินทาง
ตกลงพี่นุ้ยนะขึ้นไปลาท่านอาจารย์วันนี้เลยแล้วก็บอกเหตุผลในการเดินทางกลับสู่พระมหานครถ้าประดันเชิญเจ้าชายพระเจ้าค่ะครับผม โอ้แล้วตัดสินใจกราบลา นะพี่นะพระ
เจ้า นมัสการท่านอาจารย์ครับผม นมัสการท่านอาจารย์ด้วยค่ะ
ไหว้พระพ่อหลวง
นมัสการครับ เจริญพรลูก โอ้ และตัดสินใจกราบลาพระโยคีทำหน้าที่เดินทาง ขณะนี้ยังที่หมาย นำเรื่องขึ้นนำเรียนจะกลับสู่ราชวังไพร พร้อมสุดสายนวลน้อง ตอนนี้จะเข้าจองไพร นมัสการท่านอาจารย์ครับ
เจริญพรเจ้าฟ้าชายเทพากร พันพรือลูก ชวนสมัครพรรคพวกขึ้นมาหาหลวงพ่อ
คือมีเรื่องสำคัญอยากจะกราบเรียนท่านอาจารย์ให้ได้ทราบในเรื่องนี้ค่ะ
พันพรือลูกบุษบา หันเกิดโรคมาแล้ว เลือดลมไรแล้วมันดีแล้วเวอลูก
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะท่านอาจารย์คะ
ไอ้เด็กเช้าดังกินอะไรอยู่วะ
กินยาลมพี่หนูนุ้ยค่ะ
อ๋อ อันหนูนุ้ยทำยาลมขึ้นแล้วเวอ ครับอาจารย์ ผมทำขึ้นแล้วครับ ทำขึ้นเอง ยาลมซะว่ามันทำยาก แต่หนูนุ้ยทำออกพรือหายๆ ทำกับอะไรยาลมหนูนุ้ย ผักเสี้ยนผีเด้ ผักเสี้ยนผีลูก ครับ ทำพรือ พามาตากแดดให้แห้ง ตากแดดให้แห้ง แล้วพาไปบด แต่ว่าเคล็ดลับในการตากแดดมันมีอยู่ข้อหนึ่งอาจารย์ พันพรือ ต้องตากเวลากลางวัน
แหม แหม กลางคืนก็น้ำค้างแล้วก็ดุน
แล้วก็พาไปบดให้เนียนอาจารย์ แล้วกินพรือยาลมเตอ ถ้ายาลมผมถ้าได้ผลจริงต้องกินคู่กับยาหอมมหาเจดีย์ครับ
โอ้ มันต้องกินคู่กับยาหอมมหาเจดีย์
มันคนเป็นลม ไอ้ใส่ยาหอมมหาเจดีย์สัก 3 ช้อน ของผมสัก 3 ช้อนแล้วหายเร็วครับ แต่ว่าถ้าเป็นลมหนักๆ หน้ามืดเดินไม่รอดแล้ว นั่งอยู่กับที่แล้ว อันนี้ใส่ห้าเจดีย์สัก 3 ช้อน ของผมลดเหลือสัก 2 ช้อน หายเร็วครับ แต่ว่าถ้าคนทำท่าไม่รอดแล้ว เป็นลมทำท่าน้ำลายวดๆ แล้ว ทำท่าไม่ดีแล้ว น่าได้หามส่งโรงพยาบาลแล้ว อันนี้
ใส่แต่ห้าเจดีย์ ของผมไม่ต้องใส่ก็ได้หวาตา แหม ยาพี่ได้แกปล่อยเปื้อนไปครึ่งเมืองแต่เรา
อ๋อ ของดีอะจัง
และเดินทางไปไหนก็ลูก คืออย่างนี้ท่านอาจารย์ครับ ผมลาท่านอาจารย์กลับสู่ราชวังนครไทรบุรีครับ เนื่องจากว่าเด็จพ่อเด็จแม่เนี่ยประกาศติดตามผมกลับสู่พระมหานครแล้ว ทีนี้ด้วยความตั้งใจผมอยากจะลาท่านอาจารย์ นำพาบุษบา พี่นุ้ย พี่เท่ง ตลอดถึงลูกดวงเดือนลูกสาวของผมกลับไปด้วย
ไปไม่ได้ลูกเออ ใครกันท่านอาจารย์ครับ ไปไม่ได้
หนูดวงเดือนลูกของเธอยังไปไม่ได้ลูก เนื่องจากว่าเดินทางกลางดงกลางป่าสัตว์ร้ายมันมาก ยุงขบอันตราย ยุงขบก็ว่าเป็นไข้อะไรก็นายเท่ง ไข้มาเลเซียครับ
แหม พาสิงคโปร์มากันเลยตากระดุน ก็ว่าไข้มาลาเรียไอ้บ้าเออ
อ๋อ แล้วก็มันแล้วก็เป็นไข้มาลาเรีย
อันนั้นลูกเหมือนนายเท่งว่า เพราะฉะนั้นเธอเดินไปตะลูก เดินทางนะ
หนูดวงเดือนอยู่ทางนี้พ่อดูแลให้เองนะ ลูกของเธอ
จนเลี้ยงได้ อาจารย์เลี้ยงเด็กมันจะมันหายแล้ว เออ เลี้ยงเด็กมันจะมันเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้ว เด็กเวลามันอีกินก็มันร้อง เวลามันอีขี้ก็มันร้อง ไม่บายก็มันร้อง ถึงเด็กยังอ่อนอยู่เลย
โอ้ย นุ้ยดูถูกอาจารย์ เวลาแกเลี้ยงเด็กไม่ใช่เลี้ยงเหมือนหมูเรา หมูเราเลี้ยงได้ เลี้ยงแบบตาสีตาสา แต่ถ้าเหมือนอาจารย์แกเลี้ยงเด็กวันไหนถ้าแกขี้ขลาดแล้วแกเสก
เสกอะไรเลย
เสกเด็กอัน แกเสกให้ใหญ่ขึ้นเลย
นี่
เออ
ไอ้ยา เสียดาย สวยว่าพบอาจารย์ช้าไปเสียแล้ว ที่จริงถ้าพบอาจารย์ตั้งแต่แรกนู้นกูไม่พาไปหาพ่อ ร.ศ. วุฒิหลายทีแรก
สวย
กูให้อาจารย์เสกอันสักเท่าแข้งสักที อันแกว่าแกเสกให้ใหญ่ได้นะ
มันแหละแกมีวิชา
ถึงแกเสกของเล็กให้ใหญ่ได้ใช่ไหมเท่ง
มันเด็กกันเล็กๆ ปานนั้นแกเสกให้ใหญ่เลย ปังเดียวเลย
ถึงแกเสกของตายให้เป็นได้ไหม ของแกตายแล้วแกเสกให้เป็นได้ไหม
ไอ้นั้นกูไม่การันตี เพราะว่าแกบวชไม่สึก แกไม่รู้เพราะโรคอันนะว่าพรือ
เอ้ พอละตะ ฟังรู้แล้ว